คือ ที่คุณซกนัดวิไลมาวันนี้ คุณซกจะช่วยวิไลจริงๆเหรอคะ
นี่ลือเห็นอัวเป็นคนยังไง เป็นคนกลับกรอกเชื่อไม่ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่นะคะคือวิไลแค่ไม่คิดว่าคุณซกจะทำขนาดนี้เฉยๆค่ะ
อัวทำได้หมด
นี่แค่เล็กน้อยเท่านั้น ถ้าคุณเอาเอกสารมาให้เรา ทางเราจะช่วยเคลียร์หนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตทั้งหมดที่คุณมี และยังแถมเงินให้คุณพาทางบ้านไปเที่ยวต่างประเทศได้อีก แค่นี้ก็คุ้มแล้วว่าไหมครับ คิดดูให้ดีๆนะครับคุณวิไล ส่งมาแล้วครับคุณซก
<laughs> มันต้องอย่างนี้สิวะ สุดยอดจริงๆ พอเอาเงินเข้าล่อหน่อย คนที่ไว้ใจ ก็ทรยศมันหมด <laughs> สะใจจริงๆ
อยากเล่นไม่ซื่อกับคนอื่นก็แบบนี้แหละป้า
ถ้าอัวรู้ว่ามันง่ายขนาดนี้นะ อัวคงทำไปนานแล้ว คราวเนี่ย คอยดูพวกมันหน้าแหกในงานประมูลกันแล้วกัน
BUGABOO อินเตอร์